เงื่อนไขหนึ่งที่จะทำให้อัลลอฮ์ตอบรับดุอาหรือตอบรับอิบาดะห์ของเรานั้น ก็คือการที่เราต้องบริโภคสิ่งที่ฮาลาลเท่านั้น ดังที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า โอ้ผู้คนทั้งหลาย อัลลอฮ์นั้นดี ตอยยิบ และจะไม่รับนอกจากสิ่งที่ดีเท่านั้น ท่านนบีได้กล่าวต่อไปว่า อัลลอฮ์ได้สั่งใช้ผู้ศรัทธาแบบเดียวกันกับที่พระองค์ได้ทรงสั่งใช้บรรดาศาสนทูต พระองค์กล่าวว่า โอ้บรรดาศาสนทูตทั้งหลาย จงกินจากอาหารที่ดี และจงประพฤติสิ่งที่ชอบ และพระองค์กล่าวว่า โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงกินจากอาหารที่ดี ซึ่งเราได้ประทานเป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้าเถิด จะเห็นได้ว่านะครับ อัลลอฮ์และนบีเนี่ยได้เน้นย้ำให้เราบริโภคในสิ่งที่ดี หรือในสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้ ที่เป็นสิ่งที่ฮาลาลเท่านั้น ครั้งหนึ่งครับ คนรับใช้ของท่านอบูบักรได้มาหาท่าน พร้อมกับอาหารจำนวนหนึ่ง ซึ่งท่านอบูบักรเนี่ยก็ได้กินมันนะครับ จากนั้นเด็กรับใช้ก็ได้ถามท่านว่า ท่านทราบหรือไม่ ว่าอาหารนั้นมันมาจากไหน ท่านอบูบักรก็ตอบว่า จากไหนหรือ เด็กรับใช้ก็ตอบว่า ฉันเนี่ยเคยฝึกโหราศาสตร์อยู่ช่วงหนึ่งในสมัยญาฮิลียะห์ แม้ว่าฉันจะไม่ได้เชี่ยวชาญนัก แต่ฉันก็หลอกคนหนึ่งได้สำเร็จ เขาจึงจ่ายค่าจ้างให้ฉัน เป็นสิ่งที่ท่านได้กินเข้าไป เมื่อท่านอบูบักรได้ยินเช่นนั้นนะครับ ท่านอบูบักรเนี่ยได้เอานิ้วล้วงคอ เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยสำรอกออกมา เป็นอาหารที่เพิ่งกินเข้าไป จนกระทั่งในท้องของท่านเนี่ยไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย อีกเหตุการณ์หนึ่งครับที่เกิดขึ้นคล้ายๆกันมาจากการรายงานของท่านอุมัรอิบนุลคอตตอบ ตอนที่เด็กรับใช้ของท่านนำนมมาให้ จากนั้นท่านก็ทราบว่านมนั้นเนี่ยมาจากอูฐที่ถูกให้เป็นทาน ท่านจึงทำให้ตัวเองสำรอกออกมาเช่นกัน และมีอีกเหตุการณ์หนึ่งคือเรื่องราวของท่านซะอิบนุอบีวะกอส ซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีคนมาถามท่านว่าทำไมดูอาของท่านจึงถูกตอบรับ ท่านจึงตอบว่าฉันไม่หยิบอะไรเข้าปากแม้แต่คำเดียว นอกจากฉันจะรู้ว่ามันมาจากไหน และมันจะออกมาเป็นอะไร ดังนั้นนะครับ เราเนี่ยต้องกลับมาทบทวนตัวเองว่าวันนี้สิ่งที่เรากินเข้าไปในร่างกายของเรานั้นฮาลาลหรือไม่ และสิ่งที่สำคัญเงินที่เราหาได้มาเพื่อไปซื้อปัจจัยยังชีพต่างๆมานั้น ได้มาจากช่องทางใด แม้ว่าอาหารจะฮาลาลนะครับ แต่เงินที่ได้มาเนี่ยหรือเงินที่จ่ายออกไปเนี่ยก็จะต้องเป็นเงินที่ฮาลาลด้วยเช่นกัน แม้ว่าบางครั้ง อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันจะฮาลาลก็ตามนะครับแต่หากว่าเงินที่เราเอาไปซื้อเนี่ยมันเป็นเงินที่ฮารอม ดูอาของเราเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกตอบรับก็เป็นได้นะครับ บางทีที่เรายังไม่รวยบางทีที่ชีวิตเรายังไม่ไปไหนทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จสักที อาจไม่ได้เป็นเพราะเราไม่เก่งหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่อาจเป็นเพราะ เรากำลังกินสิ่งที่ฮารอมหรือเปล่า เรากำลังใช้เงินที่ฮารอมหรือเปล่า หรือเรากำลังใช้จ่ายและบริโภคในสิ่งที่ฮารอมหรือเปล่า ด้วยเหตุนี้เองครับอัลลอฮ์จึงไม่ตอบรับดุอาของเราฉะนั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับให้เราต้องละเอียดกับสามเรื่องดังต่อไปนี้ หนึ่ง มุ่งหางานหาเงินหาอาชีพที่ฮาลาลเท่านั้น สอง กินดื่มหรือซื้อสิ่งของต่างๆที่ฮาลาลเท่านั้น สาม ออมหรือลงทุนในสิ่งที่ฮาลาลเท่านั้น หากเราสามารถปฏิบัติตามสามข้อนี้ได้นะครับ อัลลอฮ์ก็จะตอบรับดุอาของเรา เมื่ออัลลอฮ์ตอบรับดุอาของเราแล้วเนี่ย เราก็จะได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการได้เช่นเดียวกันนะครับอินชาอัลลอฮ์ และถ้าหากว่าทุกท่านนะครับชอบเนื้อหาสาระความรู้ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Money Halal Channel เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำพอดแคสต์ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ท่านได้ฟังกันในทุกๆเช้านะครับอินชาอัลลอฮ์และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้นี้จะเป็นความรู้ที่ยังประโยชน์ให้กับทุกท่านครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ